1 ถึง 3 วินะคะ ถ้าเกิดใช่แล้วเข้าไปก่อนเลยนะ ถ้าไม่ใช่ทีมงานจะผลักเลยนะคะ
ค่ะ
พร้อมนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว
คนแรกพร้อมแล้ว
พร้อมไหมคะอ่ะพร้อมแล้วคนแรกเชิญค่ะ
มาค่ะ หนึ่ง สอง
หนึ่งสองสาม
ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ไป
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไปไหนอะ คุณว่าใช่ไม่ใช่
อ่า
ใช่ไหมคนที่กอดไปอ่ะใช่หรือเปล่าอ่ะ
เปิดตาเปิดตาเปิดตา ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
เออ
นี่ด้านล่างก็เงียบนะ เมื่อกี้มีแบบเสียงเล็ดลอดออกมาด้านล่างก็เงียบนะคะ
แต่ กี้บอกว่าใช่แต่จะโผล่กอดพี่จอน
ใจก่อน
ชอบเห็นไหมเดี๋ยวเห็นหน้าแบบนี้ผมเห็นมีความสุขมากเลยเดี๋ยวถ้าเปิดเห็นหน้าผมจะน่าจะอีกแบบเลยเดี๋ยว
เออ
นะคะเอาละค่ะต่อไป
ค่ะ
ชุๆนะข้างล่างนะ
ต้องเงียบนะ ห้ามส่งเสียงเลย แม้จะกอดแล้วก็ห้ามส่งเสียงรอจนกว่าเขาจะเปิดตานะคะ
ใช่แล้วค่ะโอเคเป็นยังนะโอเค
อ่ะโอเคคนที่สอง
ที่สองมาค่ะหมายเลขสอง ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเขาไม่จะไม่เห็นอะไรเลยนะจะมืดมากนะคะเอาละค่ะ พร้อมแล้วคนแรกหนึ่ง
เริ่ม หนึ่งสองสามไม่ใช่ค่ะ
สอง สาม ไม่ใช่
คนต่อไปดมดมอย่าจับอย่าจับ
คนที่สองมาค่ะอย่าเพิ่งกอดอย่าไปจับอย่าไปจับ
ให้ดมอย่างเดียว
ดมหนึ่งสองสามใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ใช่ไหมใช่กอดเลย
ใช่
ถอดแว่นครับถอดแว่นครับ
กอดไว้กอดไว้กอดไว้
ถอดแว่นครับ
กอดไว้แล้วดมเลย
โอ้ ย
โอ้โห
น้ำตาไหล
พลาดไปนิดเดียวพลาดไปนิดเดียวเพราะว่าถ้าพลาดตามมาก็จะเจอพี่จอนกับผม
กอดสงสาร
นะครับพลาดไปนิดเดียวเท่านั้น
เออ
มา
ถือว่าโชคดีนะคะดีไม่กอดพ่อจอนนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ตกรอบไปหนึ่งคนแล้ว
คนต่อไปนะคะตอนนี้เดี๋ยวสลับกันก่อนนะคะ
ค่ะ ดีมากเมื่อกี้เราทำดีมากน่ารักมาก
เงียบไว้นะ เงียบไว้เงียบไว้ด้านล่าง
น่ารักมากเอาละค่ะหมายเลขสามพร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ
นะคะ
เริ่มค่ะ
โอเคพร้อมแล้วไปหนึ่งสองสามใช่ไหมใช่เลย
หนึ่งสองสามใช่ก่อน กอดไว้กอดไว้
เปิดครับเปิดเปิดเปิดครับเปิดเปิด
กอดแล้วเปิดตา
ตาช่วยเปิดตา โอ้โห
สังเกตนะน้องกอดไปเสร็จน้องพักกะออกเลย
น้องตกใจมาก
ชอบสายตาน้องมากเลยอะ
น้องยังไง
เป็นไง
ทำไมครับพี่จอน
สงสัยว่าเจ้าอาวาสมาได้ไง แม่
นะคะตกรอบ
คนต่อไปค่ะคนที่สี่ค่ะ ไม่เป็นไรเดินตามมาเลยค่ะเขาจะมองไม่เห็นแล้วเขาจะกลัวนะคะ
มาค่ะ เงียบไปนะเงียบไปนะอ่ะพร้อมค่ะคนที่หนึ่งพร้อมแล้ว ดมค่ะหนึ่งสองสาม
ใช่ไหม
ไม่ใช่เดินไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะอ่ะ
พร้อม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ดมดม ใจเย็นค่ะใจเย็นนะคะ อ่ะ
ไม่น้องเขาเกรงน้องเขาเกรง
พร้อมแล้ว ดมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามใช่ไหมไม่ใช่ไม่ต้องเกรงลูกไม่ต้องเกรงดมเลย
ไม่ใช่ไป ถ้าใช่กอดเลยนะ
ไม่ต้องเกรง
ถ้าใช่กอดเลยนะ
ใจเย็นนะใจเย็นพร้อมแล้วคนต่อไป คนที่สามลงหนึ่งสองสามใช่ไหม ใช่
โอ้ย เดี๋ยวเปิดตาน้องรู้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเปิดค่อยๆค่อย
แสดงว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
เป็นพี่ตาล
ชอบสายตาเธอหลักคน
โอ้โห
ตกรอบ
ค่ะ แทบร้องไห้กันเลยทีเดียวนะคะ
ผู้แข่งขันของเราพร้อม
ต่อไปค่ะ